มันจะมีบุคคลอยู่ประเภทหนึ่งครับ ที่คอยสรรหาทุกวิถีทางในการขัดขวางหรือทำลายคุณ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม วิธีการรับมือกับบุคคลเหล่านี้ในแบบของเรานะครับ ก็คือการเงียบนิ่งเฉย เรารับรู้ถึงการกระทำต่างๆของพวกเขา แต่พวกเขาอาจจะยังไม่รู้ตัวเองว่า สิ่งที่เขาทำมันกำลังทำร้ายคนอื่นอยู่ การที่เราเงียบนิ่งเฉยเนี่ยครับ ไม่ได้หมายความว่าเราจะโอเคกับการกระทำของคุณ และก็ไม่ได้หมายความว่าคุณอยากจะทำอะไรกับเราก็ได้ แต่การที่เราเงียบนิ่งเฉยเนี่ยคือการตอบกลับที่แรงมากแล้ว เพราะถ้าเราลงไปเล่นด้วย เรามีแต่จะเสียครับ ต่างฝ่ายต่างทำร้ายซึ่งกันและกัน ไม่มีอะไรดีเลย เราจึงปล่อยให้เขาแสดงออกให้เต็มที่ อยากทำอะไรคุณเชิญทำได้เลยครับ เพราะยิ่งเขาทำร้ายคนอื่นมากเท่าไหร่ ก็เท่ากับเขาทำลายตัวเองมากเท่านั้น เขาทำอะไรเอาไว้ เขาย่อมรู้อยู่แก่ใจ จะถามหาถึงความจริงใจจากคนประเภทนี้ไม่มีเลย เราเคารพและหวังดีกับทุกคน แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเคารพและหวังดีกับเรา คุณไม่จำเป็นจะต้องลงไปเล่นด้วยกับคนประเภทนี้หรอกครับ ขอให้คุณยืนหยัดในเส้นทางของคุณต่อไป เดินต่อไปเรื่อยๆ อย่าหยุด ถึงแม้คนพวกนี้จะตามมารังควานคุณก็ตาม แต่ขอให้คุณรู้เอาไว้ว่า เขาไม่สามารถทำอะไรคุณได้ เพราะสิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้ คือการเดินตามคุณ คนที่คอยเดินตามคนอื่น ส่วนใหญ่มักจะมองเห็นด้านหลังของคนข้างหน้า แต่คนที่เดินนำอยู่ข้างหน้า เขาจะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง กาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เองครับทำอย่างไรได้อย่างนั้น คิดดีได้ดี คิดชั่วได้ชั่ว ชีวิตนี้มันแสนสั้นครับ ต่างคนต่างเดิน ทางใครทางมันดีกว่า อีกไม่นาน เราก็จะต้องแยกจากกันแล้ว อย่ามาทำร้ายกันเลย การเงียบนิ่งเฉยของเราคือการตอบกลับที่แรงมากแล้ว แต่ยังไม่ใช่การตอบกลับที่แรงที่สุด เพราะเรายังปราณีคุณอยู่ อย่าให้มีครั้งที่ 108หยอก ใครมันจะไปคิดเล็กคิดน้อยขนาดนั้นเนาะเราให้อภัยกันเราก็คนให้อภัยคนง่ายอยู่แล้ว อย่าไปคิดเล็กคิดน้อยเลย อะไรที่มันแล้วก็แล้วกันไป แต่อย่าให้มีครั้งที่ 108